สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง สบายดีค่อยค่ำยามแลง มื้อนี้
มีแต่ขี้ดิน
เอ้ยบ่ได้แต่งหน้ามืดมื้อได้มื้อนี้ ขี้ดินเต็มเลยพี่น้อง เบิ่งสูทจังซี่ก็ฮู้แล้วว่าอยู่ในสวนเนาะ มื้อนี้แม่นเป็นมื้อฤกษ์งามยามดีเนาะ ตั้งแต่มื้อเช้านี้ทิพย์ตื่นมา พอดีว่าเข้าสวน เข้าสวนโตปลูกหมากกระเจี๊ยบหั้นนะ มื้อก่อนให้บัวคำกินหมากกระเจี๊ยบหั้น บ่คิวแม่นบ่
แม่น
กินมื้อเช้านี้เป็นได กินได้
คือเก่า บ่มัก
<laughs> แต่มันบ่คิวส่ำมื้อก่อนติ
เออ ไคแน่ กิน
แบบว่าหมากกระเจี๊ยบน่ะ คันกินดิบแบบว่าบ่ได้ล้างเลย แบบว่าเก็บมาแล้วกินเลย คิวแฮงเนาะ เฮาก็ฮู้ว่ามันคิวแฮง ต้องล้างน้ำก่อนแล้วจึงกินมันจึงแซ่บ แต่ว่าบัวคำเพิ่นบ่มัก มื้อเช้านี้แบบว่าตื่นมาแล้วก็สวนโตนั้น สวนโตปลูกหมากกระเจี๊ยบนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าแม่น้องนิวค่ะปลูกมะยำมะเย แบบปลูกบ่เป็นระบบระเบียบอิหยังหั้นนะ แล้วก็มันก็ซ่อนอยู่แถวอันฮ่มอิหยัง ทิพย์ก็เลยย้ายออกมามื้อเช้า ตั้งแต่มื้อเช้าแล้วก็ถางหญ้าถางหยัง แล้วนั้นก็มาพักผ่อนกินข้าวแล้วก็มาต่อสวนตัวนี้ ซึ่งสวนตัวนี้แม่นปลูกหมากสีดานี่เนาะ มื้อนี้เป็นมื้อเข้าสวนปลูกต้นหมากสีดา เพราะหมากสีดานี่ก็เอามาแต่โดนแล้วบ่ทันได้ปลูก ก็เลยว่ามาเริ่มปลูกมื้อนี้ เพราะว่าตรงกับมื้อวันพระอีกเด้ บ่ได้ฮู้ <laughs> บังเอิญเนาะ แต่ว่าฤกษ์งามยามดีก็คือมื้อฤกษ์สะดวก ลุกสะดวกมื้อนี้ก็เลยดีมื้อนี้เนาะ มื้อเช้านี้เข้ามาว่าสิถางหญ้าออกเรียบร้อยเนาะ บัวคำ แล้วจั่งสิปลูก พากันถาง ถาง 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 ถางไปแล้วก็เริ่มเมื่อยแล้วบัดนี้ ถางไปหยุด ถางไปหยุด รู้สึกว่าป้ามันสิได้ปลูกอยู่บ่หมากสีดามื้อนี้ คันแบบถางแนวนี้ เพราะว่าทิพย์ก็ใส่ตักแต่หญ้าบ่เป็น น้องนุ่งเขาก็คาเวียก มื้อนี้หลานบ่สบายเนาะ น้องเนยเพิ่นบ่สบาย พ่อแม่เพิ่นพาไปหาหมอ น้องชายก็เขาเฮ็ดเวียกเขา ตอนนี้เพิ่นก็ไปตัดบอนเนาะ น้องชายกับน้องไผ่ กะทิพย์ก็ใส่เครื่องตัดหญ้าบ่เป็น แต่ว่าน้องชายว่าเครื่องตัดหญ้ามันตายแหละ ก็เลยว่าได้ใส่มือตัดเอา ตัดแถวนี้ บัดนี้ก็บ่ไหวเนาะ บ่ไหวก็เลยว่า <laughs> เร่งแนววะ แนะแนววะ แล้วก็ปลูกเลยทีนี้พี่น้อง นี่ นี่แม่นต้นหมากสีดาของเฮาซึ่งบ่อนนี้แม่นทิพย์จงไว้ประมาณ3เมตรเนาะล็อกนี้ เพื่อที่จะขุดคลองใส่ไก่ส่วนทางนี้มาแม่นวางละ2เมตรโอเคอยู่ว่าส่ำนี้พี่น้อง <laughs> ลืมเบิ่งเนาะแต่ว่าก็สิประมาณนี้แหละที่ว่านี่เฮาก็ปลูกนี่ก็ขุดดินออกมาแล้วก็ควนใส่กับขี้แกบที่เฮาเอามาหั่นเพื่อบ่ให้ดินมันแบบว่าแน่นหลายเกินไปนะพี่น้องแล้วก็เอาล้อรถที่เฮาปาดยางออกมาก่อนไว้ปาดปากก่อนไว้แล้วก็มาวงจังซี่นี่ตอนนี้ก็เฮาก็ปลูกแล้วเนี่ยเป็นแล้วมาเลือกปลูกแล้วขวางมาทางนี้บ่ปลูกแล้วไปทางพี้ญ้อนว่าเวลาแนมแต่พุ่นมามันสิได้เป็นแถวมาเลยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังสิบ่เห็นหลายปานใดเพราะว่ามันยังน้อยอยู่เนาะและอีกอย่างหญ้ามันเขียวไปทั่วหมด
หญ้าหลาย
<laughs> ก็สิบ่เห็นดีปานใดแต่ว่าสังเกตติดรถเอาเนาะเนี่ยก็เอาประมาณนี้บ่อนนี้มันสิห่มหลายเฮาก็บ่ปลูกเฮาก็ปลูกเขตที่ว่ามันแดดนี่นี่แม่นล็อกที่1ส่วนทางนั้นไปมันก็รกเกินไปเนาะก็เลยบ่ปลูกอาจจะปลูกเป็นอย่างอื่นแทนแต่ก่อนน่ะปลูกหญ้าอยู่นี่น้องชายก็มาปลูกอ้อยเขาเคยปลูกมันนำแต่ว่ามันก็บ่ได้ผลเนาะก็เลยว่าบ่ได้ใส่หยังทิพย์ก็เลยเอาหมากสีดามาลงนี่แหละนี่ล็อกนี้แล้วก็ล็อกต่อมาก็อยู่นี่
ทางนั้นสิแปลนแหน่
ทางพุ่นแป้นๆเนาะเพราะว่า
ทางแล้ว
บัวคำเพิ่นถางหญ้าเด้มื้อก่อนอันนี้ก็เป็นล็อกที่2ล็อกที่2นี่ที่บ่ได้จงกว้างเนาะแต่นี้มันนี่ประมาณ2เมตรตัวนั้นแม่น3เพราะว่าสิขุดช่องไกลๆตัวนี้แม่นล็อกที่2นี่ประมาณ2เมตรกว้าง2เมตรยาว2เมตรเนาะส่วนล็อกตัวนี้ละแม่น <laughs> บัวคำขุดได้กบเนาะมื้อเช้านี้ส่วนล็อกตัวนี้ก็3เมตรตัวนี้ที่สิขุดคลองใส่ไก่เนาะตัวนี้จงไว้ห่างแหน่3เมตรแต่ว่าแถวนี้หันพี่น้องยังปลูกบ่เบิดยังประมาณ2ต้นล็อกนี้เพราะว่าเขตนี้ไปนี่ล่ะเป็นพันธุ์กิมจูแต่ว่ากิมจูนะมันเบิดมันฮอดตัวนี้ทิพย์ก็เลยว่าจงวางไว้แต่ว่าทางนั้นน่ะปลูกมา2ต้นทางนั้นน่ะเป็นพันธุ์อื่นได้ค่ะ2ต้นต้นนั้นน่าจะเป็นไหลเม็ดมั้งหรือว่าแม่นน่าจะแม่นไหลเม็ด2ต้นบ่แน่ใจแต่ว่าน่าจะแม่นแล้วแหละนี่กิมจูเฮา ส่วนทางนี้ก็จง
ได้ออกมาก่อน
2 เมตร ตอนนั้นหมากเลย <laughs> เฮาบ่ได้เอาหยังมาห่อเนาะ
มันฉ่ำเลย
อันนี้บ่ทันได้รดน้ำซะได้นี่พี่น้องคือสิบ่เป็นหยังเพราะว่าดินสูงฝนหากะตกเมื่อคืนนี้เนาะ นี่มันก็อยากเหี่ยวๆหน่อยๆนึง เพราะว่าเอามาแล้วก็บ่ได้ออกแต่ทงเลยนะผู้เจ้าก็บ่ได้อยู่นี่ล็อกนี่2 เมตรส่วนล็อกนี่ก็กว้างแน่เนาะกว้างนี่ ล็อกนี่น่าจะประมาณ4 เมตรนี่แหละ4 เมตรหรือ5 เมตรเพราะว่าตัวนี้มันสิต่ำโพดเนาะก็เลยบ่อยากปลูกให้มันเสูงโพด ก็เลยยับไปทางนั้นนี่เฮาก็สิขุดคลองใส่ไก่3คลองด้วยกันทางนั้นก็ยังมีพื้นที่ว่างอยู่ยังเอามาปลูกได้อีกแถวหนึ่งเนาะสำหรับหมากสีดาของเฮา หลังจากที่แบบปลูกเรียบร้อยเนาะ เฮาก็เอาไม้มาปัก บ่แน่ใจว่าไม้นี่เอาใส่ให้มันเป็นหยัง <laughs> น่าจะแบบว่า ให้มันแน่นเพื่อบ่ให้ต้นมักสีดามันแกว่งมันไกวเวลาลมมาละมั้งพี่น้องบ่ให้ต้นมันแกว่งไกวหลายเพราะว่ามันสิกระทบถึงหากสะเทือนถึงหากแล้วมันสิบ่ใหญ่หั้นละมั้งที่คิดว่าเด้
มี FC คอมเมนต์ว่าน้องบัวคำมาอยู่นำพาแต่เข้าสวนสิไปเที่ยวอยู่เด้อพี่น้องเดือนหน้าทิพย์กับน้องบัวคำสิไปเที่ยวจีน คลิปนี้ที่พี่น้องได้เบิ่งอาจจะเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าคลิปนี้ถ่ายตั้งแต่เช้าจนค่ำเลย และแล้วแม่ใหญ่กับน้องอ้วนก็มาให้กำลังใจ
มาอีกทั้งอ้วน
ยังไปดมๆอยู่ว่า แล้วจะว่าขี้ผู้เขาบ่ในหนุ่มกับ
ประมาณนี้ เวียกมื้อนี้เมิดมื้อเลยอยู่ใน สวนเนาะ สองคนเฮาได้นี่พี่น้อง กับบัวคำปลูก อันนี้ก็เป็นธง ธงนี่ก็ เก็บไว้ ไป จูดอยู่ข้างนอก ผานี่เอาแล้วบ่
เอาไปปุ่นเลย
อันนี้แม่นอุปกรณ์ของเราแล้วก็ หญ้านี่ก็ เดี๋ยวว่างๆก็ จึงค่อยๆทางไปพูนแถวป่ากล้วยก็หกคือกันเนี่ย <laughs> ป่ากล้วยก็ หญ้าขึ้นพี่นะ ว่างๆก็สิมา ทางหญ้าแล้วก็ถมหน่อกล้วยไม่รู้มันขยายดีเนาะเขาปลูกมันก็ติดเนาะ แต่ก่อนนี่ปลูกยาก
เออหน่อยว่าปีเดียวเลย
ปีเดียวเขาก็ปลูกใหม่
แม่น
เนี่ยมันก็งามเลยเด้ แต่เก่าก็ปลูกอยู่ได้หากบ่ได้ย่าง เหลือต้นสองต้นเด้ต้นเก่าก็มีแต่ต้นใหญ่ๆเด้ ต้นน้อยก็ปลูกใหม่ปีนี้พี่น้อง หากก็ติด FC ว่าดินหลายคือปะไว้ปะวางแต่ว่า ล็อกตัวนี้ละแม่นเขาเจ้าเลี้ยงหมูเนาะน้องชายเลี้ยงหมูแต่ว่าล็อกต่อไปหั้นก็บ่ได้เฮ็ดหยังแต่ว่ามันเป็นดินคืออยู่สวนหางสกลนครเลยแต่ว่าที่เพิ่นสิเอามักนาวมาลงตัวนั้นตัวนี้หั้นสิลงมักซิดาไปเลยนี่หงปอซื้อนะตัวนี้หงปอซื้อนายแดงหั้นเด้อันนี้แม่นเวียกของมื้อนี้ประมาณนี้แหละพี่น้องตอนนี้รู้สึกว่าหิวข้าวแห้งเพราะว่าเมื่อเช้านี้ที่กินข้าวสายเนี่ยก็เลยแบบบ่อยากข้าวเที่ยงก็เลยบ่ได้กินแต่ว่าตอนนี้หิวข้าวแล้วหิวข้าวอย่างแรงเลยตอนนี้ออกแต่สวนมาแล้วแล้วก็ว่าสิมาตัดคลิปพี่น้องรู้สึกว่า <laughs> ป้ามินตัวเองแห้ง <laughs> ก็เลยไปอาบน้ำ
ป้า ได้ยินบ่ว่า
แล้วก็ มากินข้าวตอนยามมื้อแลงจึงเห็นหน้ากันพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อเบิ่งว่าอาหารของเรามีหยังแหน่บ่คำยังเฮ็ดหยังบ่คำยังลวกผักบ่คำ
เอาเด้อ
เบิ่งมันมา
แกงปลาแกงเฮ็ดตำหมักถั่ว
นี่อาหารแลงของเราเนาะตำบักถั่วแกงเห็ดเห็ดยังออกอยู่มื้ออื่นสิไปหาเห็ดเด้อนี่พี่น้อง
เห็นเขาได้เฮ็ดปวก
แน่
ออกมาใหญ่เลย
หั้นแหละจังว่ามีคนได้เห็ดปวกหมู่ที่เพิ่นได้เห็ดปวกครูอาจารย์เด้พี่น้องเพิ่นได้เห็ดปวกเลยนี่อันนี้เห็ดลังแหลเห็ดดินเห็ดอิหยังหั้นนะที่มักกินเนาะอันนี้แม่นแกงปลาขอมักถั่วปลาเป็นตาแซ่บแท้ตำบักถั่วบัวคำยังลวกผักเนาะลวกดอกแคที่ไปกินดอกแคลวก
กินบ่ป่ะ
เบิ่งลานค่ะโทรศัพท์เพิ่นละหน่วยบ่สั่นก็บ่ได้กินข้าว <laughs> แอวอยู่นี่เนาะ
เสือเขาลานก่อน
เกือเข้าลานป้อนเข้าลานก่อนแล้วก็คันบ่ให้ลิ้นโทรศัพท์แม่นบ่ได้กินข้าว
ร้อนนะค่ะ
ทางนี้ลวกดอกแคแคขาวเปล่าอันนี้แล้วบัวคำจักหน่อยก็มาเสิร์ฟเอา
สุกกันหน่อยหนึ่งย่างหน่อยหนึ่ง
เออเผื่อมันสุกเมื่อยบ่บัวคำ <laughs> เจ็บเอื้อยก็เจ็บหมดนี่ย่างจนบ่อยากได้เจ็บหมดบีแข้งเนี่ยส่วนอันนี้คือสิแม่นหน่อซานเนาะเออบ่ได้นึ่งก้อยกินเนาะวายบ่นี่
วังมาแต่น้องพัมฮะ
บัวคำว่า ถ้ารอแค่สุกก่อนป้าเจ็บหมดกระต้นกระโตนี่ย่างจนบ่อยากเป็นสิบ่ได้กินยาแก้ปวดบ่นั่นนี่มื้อเช้าสิตื่นแต่เช้าอีกเด้อนี่จักสิตื่นได้บ่นี่
ไปใช่แต่
สิไปหาเฮ็ด
บัดไปเฮ็ดเองนะ
ฮะ
บัดเฮ็ดเองว่าบ้านน่ะสั่งผู้นั้นเฮ็ดอันนั้นสั่งผู้นี้เฮ็ดอันนี้มันเข้าใจความรู้สึกแล้ว
เจ็บ เอาผู้อื่นอายุยังน้อยอยู่ย่างบ่อยากเป็น <laughs> เจ็บขายืนเนาะ
ยามเอาเออคำนั่นด้วยด้วยยามเอามาละ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ถามบ้างนั่นแหละมึง อุ๊ยหนาวเลยใส่
แกงเห็ดนี่ใส่มังใส่อันผักขะแยงก็แซ่บเด้อพี่น้อง ว่าสิเอาผักขะแยงมาปลูกบ่ มื้อนี้เฮ็ดเวียกมืดๆแต่ว่า
อย่านั่ง
บ่ได้ ถ่ายแบบว่าเป็นคอนเทนต์อะไร มันบ่มีเวลาได้จับกล้องก็เลยตั้งกล้องเอาเนาะ
เห็นบ่เบ็ดนั่น
ใส่เบ็ดนั่นหือ
บ่ได้พาหัวติ
น้ำแข็งร่อง
หัวจนหมุน
ได้หยามในจันเบ็ด
หัวจนหมุน
เบ็ดอยู่แล้วเนี่ย
ฮอดมือ
หาพ่อบ่
ถ้าปลาเค็งเกาะนี่คือ
ฮะ
ขนาดในหม่องมันยังกิน
ปลาคอบ่
อ่ะ แล้วปลาคอส่วนแล้วมันกินปลาเค็งในหม่องฮะ
ตอนนี้ก็ ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องอันนี้เป็นเวียกมื้อนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ใช้มะขามมาบ่ได้เห็นชมนะ
เบิ่งโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราเฮ็ดคลิป
ตัวละนี่
ใส่สมพอดี
ใหม่ต่อๆไปเด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
หัว
ขอบใจแฟนๆที่ฮักเหนียวแน่นเรื่อยมาขอบใจพี่ป้าน้าอา ที่เมตตาลูกหลานคนจน ผ่านหลายเรื่องราวที่ลุ่มเล่าเข้ามาปะปน หลายครั้งน้ำตาล่วงหล่น เสียจนหม่นหมองในใจ แต่ก็ยังใคร ที่ได้นำใจแฟนแฟนส่งตรงมาจากต่างแดนที่ไกลแสนสุดพันละนา บอกเคยคาดคิดว่าชีวิตจะมีวันนี้ขอบใจครอบครัวแสนดี มีวันนี้สุดแสนภูมิใจ 10 นิ้ววันทาขอพรเทวาคุ้มครองปลอดภัยส่งพรไปถึงคนไกล ให้ทุกท่านมีสุขทุกคน วอนพระจันทร์ลายสุดรวมใจมิ่งขวัญสาวเมือง ให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง ทุกๆเรื่องมีแต่สมหวัง บุญคุณยิ่งใหญ่ จะจำไว้บ่ขอลืมลาที่ทุกท่านช่วยเหลือผ่านมาจะขออาสาแทนด้วยความดี ให้ทุกท่านแข็งแรงสุขีพบแต่สิ่งดีส่วนนี้ลันดอ